สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง TUM เรซซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวท่อนะครับ ท่ออ้วนออเงินนะครับ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากเท่าไหร่ ก็ ท่อนะครับ เป็นท่อย่นนะครับ พักเท้าเนี่ย ถ้าเราใส่พักเท้าหลังนะครับ เราจะใส่น็อตตัวข้างล่างไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ น็อตตัวข้างล่างเราใส่ไม่ได้ คันนี้ก็เป็นสเต็ป 53 ชักเดิมนะครับ ท่อก็จะ ใส่มานานแล้วครับ ก็รถไม่ได้ล้างเลยนะครับ ขี่มา ไล่บ่อยนะครับ มาไล่เกือบทุกวันนะครับ เมื่อกี้ก็หมอบมาก็รถก็ยัง หน้าไมล์ก็ยัง150กว่าอยู่นะครับ หมอบ แต่นั่งขับคันนี้มันอยู่ ประมาณ130กว่านะครับ คนขับน้ำหนัก96ก็เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ปลายท่อนะครับ ไปยัน คอ แล้วก็เข้าเครื่องเลยครับ คอต่อเข้าเครื่องครับ นี่ครับ ก็จะเป็นท่อทรงย่นครับ เมื่อก่อนคันนี้เป็นรถเชงตอนที่ผมทำลานซ่อมอยู่นะครับ โอเคครับ ก็จะไล่คอไปเลย คอเข้านะครับ ที่อยู่ประมาณ32หรือ34นี่แหละผมจำไม่ได้ครับ ก็ จะไล่ไป28นะครับ เข้าไป ถ้า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังรอบเดินเบาแล้วก็ ตอนเบิ้ลนะครับ โอเค แล้วก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ แต่เฟืองมันรูดไปแล้วครับ เดินสตาร์ทเท้า เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเนาะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่าโซ่เราลิ้นดังมาหน่อยครับ มันเริ่มดังครับทำมานานแล้ว อันนี้ก็เป็น รอบเดินเบานะครับ เป็นรอบเดินเบา ก็จะออกแบบปัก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 แต่เครื่องเริ่มหลวมแล้วครับ เพราะทำมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับ โช้คเชิกเยิ้มหมดแล้วครับ ขี่เข้าไร่เข้านาทุกวัน ก็เดี๋ยวจะเก็บสภาพใหม่ เดี๋ยว เบิ้ลดีกว่า เบิ้ลให้ฟังรอบ ท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเสียงท่อ ตอนที่ทำเป็นลูกหัวนูนนะครับคันนี้วิ่ง1 กิโลครับ 1,000 เมตร มันจะวิ่งได้ประมาณ2 เที่ยวนะครับ มันจะเริ่มแก๊ก ตอนที่ ทำเป็นลูกหัวนูนทำเชง ตอนที่ทำร้านซ่อมอยู่นะครับ ก็ รถจะวิ่งอยู่ประมาณ140กลางๆนะครับใน1 กิโลครับมันจะขึ้นแบบหวบเดียวเลย แล้วก็ไปหมดที่ประมาณ145ครับ145มันขึ้นหวบเดียวเลยแบบ140ตั้งแต่ประมาณ600-700 เมตรนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไหลมาอีกประมาณ5พอถึงประมาณ900 เมตรรถจะตัดเลยครับ ตัดตืดๆๆๆไปเลย นะครับสำหรับท่อใบนี้ สเต็ปเครื่องเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นสเต็ปเดิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวหรือทำใหม่เป็นสเต็ปเดิม ยังไงฝากกดติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับ ก็ไม่มีกั๊กครับ สำหรับรถทิปนะครับผมจะไม่กั๊กเลย รถทิปเนี่ยผมจะไม่กั๊กเลยนะครับแต่ สำหรับรถเชงผมอาจจะไม่ได้ให้ดูฝาหรือ หัวลูกนะครับเพราะมันก็ยังเป็นสูตรเอาไว้หากินเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม นะครับ ขอบคุณครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็ บอกนะครับเดี๋ยวจะมาทำลงให้เรื่อยๆครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ ติชมเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ